สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 14 นะฮะมิถุนายน 2563 นะครับผมนะ วันนี้ จะมานั่งแท่นนะครับ ไม่ใช่นั่งแท่นนะครับเพื่อนๆมาเสียบยอดนะครับ นะพอดี ได้ยอดพันนะยอดพันดอกสีขาวนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ดอกสีขาวมันเล็กมากนะครับแต่มันนั่งแท่นไม่ได้นะครับมันเล็กขนาดนี้นะครับผมก็เลยว่าจะเสียบยอดนะครับ เสียบยอดแบบวิธีของผมนะครับไปดูกันว่าจะเสียบยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็หาตอมานะครับ นะ แล้วก็เฉือนเลยครับ เอา ระหว่างที่เราทำงานสะดวกแล้วครับนี่ฮะ เฉือนเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนๆรอให้ยางออกสักพักนะครับแล้วก็เราจะเฉือนทิ้งนะครับ บางครั้งสาเหตุ การนั่งแท่น นะบางคนนั่งแท่นนะครับอาจจะไม่สำเร็จนะครับอาจจะเกิดจากยางก็ได้นะครับอาจจะเกิดจากเชื้อราหรือว่าที่ทำให้เน่านะครับเพื่อนๆนะมันก็มีได้หลายสาเหตุนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะเฉือนทิ้งอีกรอบนึงนะครับ มีดนี่ต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเพื่อนผมลืมบอกนะเนี่ยผมล้างแล้วนะนี่แอลกอฮอล์ผมนะ ผมล้างเรียบร้อยนะครับนะ เอาละคราวนี้ผมจะไม่ได้นั่งแท่นนะครับผมจะเสียบนะฮะ ผมจะเสียบผมก็ต้องแหวกนะครับ แหวกแบบนี้นะครับ แล้วก็ แหวกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ แล้ว อันนี้เป็นปากฉลามเป็นแหลมๆแบบนี้นะฮะแล้วนี่ผมก็จะ เหลา ให้มันแหลมๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แบบนี้นะครับเป็นลิ่มแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็นลิ่มแบบนี้นะครับแล้วก็จะเสียบลงไปนะครับเพื่อนๆนะ ปึ๊บ เป๊ะโอ้โหเป๊ะอะไรขนาดนั้น นะแล้วก็จะ ผมไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีไอตัวรัดนะครับผมจะใช้ตัวนี้หนวดกุ้งนะครับ วิธีของผม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะครับว่าผลจะเป็นยังไงฮะแต่ก็ไม่รัดให้เนื้อมันช้ามากนะครับแค่รัดแค่ ให้พอ บีบประคองกิ่ง ของเรานะฮะแค่นี้พอนะครับ นะแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะตัด นะเฉือน ทิ้ง นะ นี่ก็ขยับหน่อย เอา โอเคพอละเดี๋ยวจะช้ำ อันนี้ก็จะครอบไว้ นะฮะ เดี๋ยวไปเอายางก่อนนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใช้ยางเอา เสร็จละ นะฮะใช้ยางวงนะครับ เราก็เอาไว้ในร่มลำไรนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่นะครับ กิ่งพันธุ์มันเล็กนะครับเพื่อนๆนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะติดไม่ติดนะครับผมทำง่ายๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ลองดูนะครับส่วนไอ้ต้น นี้ไอ้ต้นที่ต้นแรกไอ้ต้นวันนั้นนะฮะที่นั่งแท่นนะครับ ถ้ามันมี วันที่2นะครับเพื่อนๆมันจะ มีหยดน้ำนะฮะเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยนะครับมันจะมีหยดน้ำ ออกมาเต็มเลยนะครับแต่ว่าของผมตอนนี้ผมได้เจาะ นะเจาะเอามีดกรีดข้างล่างนี้ครับกรีดให้ถุงมันขาดนะครับแล้วมันก็จะหยดน้ำมันก็จะหายไปนะครับ นะอย่าง กรีดให้ถุงมันมีอากาศเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะให้มันระบายน้ำได้สักนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่เน่านะครับนะฮะ ไหนล่ะ อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนอ๋อต้นนี้ นี่ต้นนี้คือ ต้นนี้ตาก็เริ่ม นะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ รีวิวกันให้ดูนะครับติดตามผลงานนะครับในตาก็เริ่มออกแล้วนะครับแทงตุ่มๆขึ้นมานะฮะ ตุ่มๆขึ้นมาหลายตาเลยนะครับด้านข้างนี้ก็หลายตาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะ เนี่ยหลายตาเลยนะครับตุ่มๆขึ้นมานะฮะ ได้หลายตาเลยแหละนะฮะ ก็ เนี่ยนะฮะมันก็เยื่อเจริญก็เริ่มกินนะฮะมันจะกินยากหน่อยนะครับเพราะว่ารากมันเป็นตอแข็งนะครับ นะฮะตอรากนี่มันแข็งนะครับมันไม่เหมือน ที่เราเป็นตอ เขาเรียกอะไรตอที่เพาะเมล็ดนะครับแบบนั้นนะฮะ อันนี้เราตัดออกมาเป็นรากนะครับมันจะแข็งหน่อยนะฮะ นี่ไม่เหมือนยอดนะครับเราเสียบยอดตรงยอดมันจะอ่อนหน่อยนะฮะมันจะติดง่ายหน่อยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานตัวนี้นะฮะเพราะว่ากิ่งยอดมันเล็กนะครับผมได้มานะยอดมันเล็กนะฮะดอกสีขาวนะครับเพื่อนๆนะไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ นะก็ต้องรอลุ้นกันผมไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอะไรไม่มี เทปใสนะครับเพื่อนๆนะเทปใสไว้พัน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 นะฮะผมก็เลยใช้วิธีนี้ดูนะฮะไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเทปใสพันพันพันแบบเขาก็สะดวกดีนะครับนะฮะอันนี้ผมก็ใช้แบบนี้เลยนะฮะ เอาลองดูนะครับเพื่อนๆน่าจะติดนะฮะ รอติดตามนะครับนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมี คลิปดีๆมาฝากนะครับเพื่อนๆนะฮะมี ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะฮะสิ่งที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆพอจะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับแบบนี้แหละครับนะฮะจากช่อง Bakh Thong channel นะครับหลังจากนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมสวัสดีครับผม รอติดตามนะครับ